สวัสดีครับพี่น้องวันนี้จะมาแนะนำการผัดกะเพรา หอยแมลงภู่กันครับพี่น้องขั้นแรกก็คือตำพริกกับกระเทียมนะครับพริกชี้ฟ้านะครับตำพริกกับกระเทียมนะครับ ใส่น้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชก็ได้นะครับเจียวให้หอมดี นะครับเจียวให้มันหอมนะนี่ผมใช้น้ำมันหมูนะครับเจียวไว้แล้วน้ำมันหมูนะครับจากนั้นก็เอาหอยที่เราล้างไว้อย่างสะอาดแล้วก็มาใส่นะครับหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆนะครับเนี่ย ซื้อมาจากตลาด โลละแปดสิบบาทไอ้ครึ่งโลแปดสิบบาทน้ำมันหอยนะครับตามด้วยน้ำมันหอยนะครับพี่น้องนะครับใส่น้ำมันหอยแล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับพี่น้อง ตามด้วยซีอิ๊วขาว ครับพี่น้องอืม ใส่ซีอิ๊วขาวพี่น้องลงไปแล้วก็เดาะน้ำตาลลงไปหน่อยนะครับเพิ่มความหวานนิดๆอย่าให้มากถ้ามากไปมันก็จะหวานนะครับ เดาะน้ำตาลลงไปนะครับพอสมควรนะครับอย่าให้มันมากมากแล้วคนไม่ชอบหวานนะครับก็จะ ก็ไม่กินนะครับพี่น้องแล้วก็อย่าลืมผงปรุงรสนะครับพี่น้องขาดไม่ได้คือผงปรุงรสแต่บางคนเขาก็ไม่ทานครับไม่ต้องใส่แต่ผมต้องทานตลอดนะครับผงปรุงรสนะครับก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับใส่น้ำไปนิดหน่อยน้ำคลุกคลิกนะครับไม่ต้องน้ำเยอะเพราะว่าการผัดกะเพรานะครับ ไม่ใช้น้ำเยอะนะครับ ใช้น้ำน้อยไม่ใช่แกง การผัดกะเพรานะครับพี่น้องใส่น้ำพอสมควรคลุกคลิกไว้คลุกเคล้ากินนะครับพี่น้อง ถ้าไม่มีน้ำเลยแห้งๆมันก็ไม่อร่อยชิมรสชาติดูหน่อยครับเป็นไงครับอืมโอ้โอเคครับอร่อยครับอร่อยครับพี่น้อง อืมอร่อย ครับจากนั้นก็ใส่ ให้หนึ่งน้ำปลาลงไปหน่อยครับเมื่อขาดเค็มไปนิดนึงเมื่อกี้นี่ชิมดูขาดเค็มไปหน่อยเติมน้ำปลาลงไปนิดนึง ครับพี่น้องอืม คนให้เข้ากันดีเพื่อจะให้คนให้สุกหอยมันสุกอยู่แล้วก็ต้มมาแล้วฮะแต่ว่าคนนิดหน่อยแล้วก็เขาใส่กะเพราเลยครับกะเพราที่เราเตรียมไว้นะครับใส่กะเพราลงไปใส่มากก็ดีหอมถ้าไม่มีมากก็พอสมควรถ้าใส่มากมันก็หอมดีนะครับกะเพราก็ไม่มีอะไรมากขั้นตอนก็มีแค่นี้แหละครับไม่ยากอะไรก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับนี่ มีขั้นตอนใส่กะเพราแล้วก็เอาขึ้นได้เลยครับเพราะว่าคนนั้นมันจะกะเพรานั่นใส่เข้าไปแป๊บเดียวใส่แล้วก็ขึ้นตักเสิร์ฟเลยครับ อ่าเป็นอันเสร็จพิธีนะครับนี่ครับเสร็จไม่ยากครับการผัดกะเพราจะกะเพราเนื้อกะเพราไก่กะเพราอะไรก็คล้ายกันหมดนะครับพี่น้องบางคนอยากให้สวยก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยนะครับเพิ่มสีสันนะครับแต่ผมไม่ได้ใส่นะครับ เพราะไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะครับจริงๆก็ใส่ซีอิ๊วดำก็เพิ่มความหอมแล้วก็สีสันนิดหน่อยนะครับมันก็ดีแค่นี้ครับ พี่น้องชิมได้เลยนะครับความอร่อยครับ